สวัสดีค่ะ Patravadi ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกำกับการแสดงนะคะ หน้าที่ของผู้กำกับนี่มากมายเหลือเกิน แต่ว่าเอาทีละอย่างนะคะ ถ้าจะเป็นผู้กำกับเนี่ยสิ่งแรกคือบทเนี่ยเราจะต้องเข้าใจถ่องแท้ ถ้าเราเขียนเองมันง่ายเนาะเรารู้ว่าเราต้องการอะไร แต่ถ้าเผื่อเรากำกับงานของคนอื่น คงจะต้องคุยกับนักเขียน เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะถ้าจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าหมดแต่เกรงใจซึ่งกันและกันไปมา เราจะทำงานอย่างไม่สนุก เพราะว่าการที่เราไม่เห็นด้วยกับอะไรเนี่ยมันอึดอัด อีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญก็คือการบริหารเวลา จริงๆเขามีเจ้าหน้าที่ทำงานตรงนี้ แต่เราเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปดูแล ถ้ามันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยมันความเสียหายมันเยอะเพราะในวงการภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์ที่ใช้เงินมาก เวลาเป็นเงินเป็นทองจริง ๆ เลย White Lotus เขาจะนัด แต่งหน้าตี 4นะจะทำงานไปเรื่อยๆ หยุดเที่ยงบ่ายโมงกลับมาทำงานมาถึง6 โมงเย็นในเรื่องขมจนขำนี่ฉันก็บอกว่าตี 5ก็น่าจะพอนะฉากแรก ๆ เราใช้นักแสดงที่น้อยหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่งหน้าทำผมทันนานเช้านะต้องกินอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วก็ทำงาน7โมงตรง ซึ่งหมายความว่าทุกคนก็จะต้องมาก่อนเวลา เพื่อที่7โมงตรงตั้งกล้องตั้งไฟแสงเสียงฉากเฉิกพร้อมทำงานได้7โมงไม่ใช่7โมงเพิ่งจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ทำงานตรงต่อเวลาในทุกแผนกทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากและเฉพาะอย่างยิ่งผู้กำกับการแสดงนะคะ ต้องมาตรงเวลาเช่นเดียวกับคนอื่น เราจะไม่ต้องแต่งหน้าทำผมแต่เราก็ต้องมา เพื่อจะดูความเรียบร้อย ผู้ใหญ่เป็นอย่างไรเด็กก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เราอย่าบ่นนะว่านักแสดงมาสายนะคะ บางทีผู้กำกับเป็นตัวอย่างที่ดี นักแสดงก็จะเกรงใจ อย่าลืมชมขมจนขำนะคะ ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงนะคะที่ช่อง 9 MCOT กด 30 ค่ะ แล้วก็อะไรที่ไม่ถูกใจหรือถูกใจคุยกันได้นะคะ